ธรรมะจากกับวัดนสูตรเอวัมมสุตังเอกังสมยังพัคขวาพาลานสสยังวิหะติอิสีตะตะเนวิขะทายเยตะตะละโหพัคขวาปัจจวักคีพิขุอามันเตสิเทตะวะเมพิขเวอันตาปัพพะชิเตนะ นสา,าวิตาพโยจายังกาเมสุกามะสุขังลิกานุโยโคหิโนคามุงโอทุนชนิโกอาณาลิโยอาณาถสันหิตโตยโยจายังอัตตะกิละมะทน,นุโยโคทุโคอาณาลิโยอานาถสันหิโตเอเตเตพิกขวีอุโพอันเตอนุปะคัมมะ มัชชิมาปฏิปตาตาคาะเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจักขุกาลณีญาณกาลณีอุปสัมมายะอภพิยายะสัมโพธายะนิพพนานยะสังวัตติกะตตมาจะสาภิกขเวมัชชิมาปฏิปตาตาคาะเตนะอภพิสัมพุทธ,ธาจักขุกาลณี ยานะกัลณีอุปสัมยอภิยญาสมโพธายะนิพนายะสวัตตติอายะมีวะอริโยอัตถังคิโกมาโขเฉยยะทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากรมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวาจามุสัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาพิกาเวมัชิมาปฏิปตาตะขาขะเตนะอภิสัมพุทธาจักขุการณียานาการณีอุปสามายะอภิยายะสัมโพธทายะนิพานายะสังวัตติอีทางโคปะนะพิกขเวทุกขังอริยสัจจัญชาติ ติปิทุขาชาลาปีทุกขามะละนำปีทุกขังโซกปะละเทวะทุกขะโทมะนัดสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปะโยโคทุกโคปีเยหิวิปะโยโคทุกโคยำปิดชังณนะละพัตติตามปีทุกขังคิดสังคิตเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขา อีทางโคปนณะพิกขเวทุกขะสมุทะโยอริยสัจจัญญายังตันหาโพนพิวิกานันทิลาคะสหะขาตาตัตตรละตัตลาพินันทินีเฉยยะทีทางกามตันหาภะวาตันหาวิภาวะตันหาอีทางโคปนณะพิกขเวทุก ขนิโรโทรอริยสัจจันโยตัต,ะต,ะตะสาเยวะตันหายะอศีสาวิลาขะหิโลโรโทรจาโคปะตินิสโคมุติอานาละโยอิทังขโคปะนะพิกเวทุกขะนิโรทะคามินีปฏิปตาอริยสัจจันอัยะ มีวะอริโยอะทังคิโกมะโคเสยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปุสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวาจามมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยะสัจจันติเมีพิกขเว บุพเพอาณนะนุตสุเตสุธรรมเมสุจขกขกับอุทะปาธิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปันทิวิชาอุทะปาธิอารโลโกอุทะปาธิตัง้งโคปาทิทางทุกขะอริยสัจจันปาริเยยันติเมพิคเวบุพเพอาณนะนุตสุเตสุธรรมเมสุจกขุก อุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโกปนิทางทุกครั้งอริยสัจจันปาริยาตันติมีพิขเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุจกขุอ enfin, ุทาปาทิยาังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอีทางทุกขสะสมทายโย อริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอน,นันตุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทาปาธิยานามอุทาปาธิาปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาธิอาโลโกเุวทาปาทิตังโคปะนิทงังทุขสับมบุธาโยอริยสัจจันปหาตับพันติเมพิกเวบุเพอน,นันุสุเตสุธรมธรมเมสุจักคุ อุทาปาทิยาังอุทาปาธิปัญญาอุทาปันทิวิชาอุทาปันทิอโลโกอุทาปาทิตังโควัทิทางทุกขสมุทยโยอริยะสัจจันปะหินันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากคงกะอุท่าปาทิยาังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปันทิอโลโกอุทาปาทิ อีทางทุขะนิโรโทอริยสัจจันติเปพิกาเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากคงอุทธปาทิญาณังอุทาาธปาทาาิปัญญาอุทาาธะปันทิวิชาอุทาาธปาทิอาโลโกอุทาาธปาทิตังโขปนิทางทุกขะนิโรโทอริยสัจจันชัตติกาตัปพันติเมพิกาเวบุเพอนะนุสุเตสุธรรมเมสุ จากขุงอุทะปาธิยานังอุทะปาธิปัญญาอุทะปาธิวิชาอุทะปาธิอาโลโกอุทะปาธิตังโคปนิทางทุกขะนิโรโธโอ,อริยะสัจจันสัตช,ชิกะตันติเมพิขเวบุเพอ,อนาณนุส,สุตเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทะปาธิยานังอุทะปาธิ ปัญญาอุทาปัญทวิชาอุท่าปาทิอาโลโกอุท่าปาทิอีทางทุกขนิโรขทะคามินีปติปตาอริยสัจจันติเมพิเคเวบุเพอานาโสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุท่าปาทิยาังอุท่าปัญาทิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุท่าปาทิตังโคปนีทางทุกขนิโร ท่าคามินีปฏิปทาอริยะสัจจพเวตับพันติเมพิกเวบุเพอน,นุตตสุเตสุธรรมเมสุจะคุงอุทาปาิยานังอุทาปัญธิปัญญาอุท่าปันทิวิชาอุท่าปาริอโลโกอุทาปาริตังโคปะนิทางทุขันนิโรท่าคามินีปฏิป,ต,ปตาอริยสัจ ตังาวิตันติเมพิกขเวบุเพอาณะรุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทาปาทิยาังอุทาปันทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปันทิอาโลโกอ,อุทาปาทิยาวะกีวัตจะเมพิกาเวอุอิเมสุจะตูสุอริยสัตเจสุเอวันติปะลิวัต ตังทวาธะสาการังยะถาภูตังยานะถัดสนางนะสุวิสุดถังอหูสีเนวะตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกมะสะมารกเกสพัม,มะเกส,ะสัะนะพัมมะนิยาปะชายะสะเทวันุสายยะอนุตตลังสำม,มาสำโพธิง อภิสัมพุโทโธปัจจย,ยาสิงยะโตจะโคเมพิกเวอิเมสุจะตุสุอริยะสัจเจสุเอวันติปะริวัตตังทะวทะทสากายลังยะถาภูตังยานะทัศนังวิสุวิสุทังอะโหสิอทะหังพิกขเวสเติวะเกโลเกสัมมาละเกสัพพมะเก สัตสัมณะนะพม,มนิยญาปัายะสัทวะมะนุสสายะอนุตตรลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจยาสิงยายะจปะปนะะมีทัศนังอุทะปาทิอุปปาเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินัตถานิปุนะัตระโอติ อิธมามะโอจัภักขวาอัตตมานาปัจจวัคคียาพิขุภักขวะโตภาสิตังอภินันถุงอิมัตมิจจปะณะเวยยกะละนัตมินพัทยามานีอายัสมมโตโคุณทันยัตส,สัวิละชังวีตะมะลังธรรม,มะ จากคุองอุทะปาธิยังกินจิสมุทยะยะธรรมังสัพพันตังนิโรธะธรรมมันติปวัตติเตจพระขวตาธรรมะจักเกภูมมิาเทวาสัทธรรมนุษสาเวสูงเอตัมพระขวตาภาลานสียังอิสิปเตนเนมิคาทาเย อนุตตลังธรรมะจักกังวัตติตังอัปตติวัตติยังสามะเนนะวาพรมมะเนนะวาเทีวีนะวามาลีนะวาพรมมะนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติกุม,มานังเทวานงสัตทางสุตรวาวจาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุษย์สาวีสูงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตธังสุตตวาตาวะติงสาเทวาสัทธมนุษย์สาวีสูงตาวะติงสานงสา,สา,างเทวานังสัตทังสุตตวายามาเทวาสัทธมนุษย์สาวีสูงยามานังเทวานังสัตทังสุตตวาตุสิตาเทวา สัตถธรมนุษสาเวสูงตุศ hey, ีตานังเทวานังส um. ัตทังสุตตวานิมมานะละตีเทวาสัตถธมนุษสาเวสูงนิมมานะละตีนางเทวานังสัตถังสุตตวาปานิมมิตะระวัตติเทวาสัมมนุษสาเวสูงปาละนิมมิตวะ สัตวตีนางเทวะนางสัตถังสุตสตาภัมมะกายิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงเอตัมภคะวาตาพาลานะสียังอิชิปะตะเนมิขทายเยอ,อนุตตลังธรรมะจักกังปวตติตังอัปปติวัตติยังสะัมะเนนะวาพัมมะเนนะวาเท วีนะวามาเลนะวาพัมมะนาวากีนะจิวาลูกัสมินติอิติหะเตนะคัะเนนะเตนะมุหุดเตนะยาวะพัมมะโลกาสทัทโธอพุทธคันจิอกยมจัดทัสสะสหัสสีโลกาธาตู สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโอลาโลโภพาโสโลเกปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวา,าเทวานังเทวานุภาวังอัทะโคภัควาอุทา,า,านังอุทาเนสิอัญญาสิวะัตะโกโก <c oughs> โกนทันโยัญยาสิวะตะัตโภโกนทันโยติอิติหิทังอายัสสะมะโตโกนทันยัสสะอายาโกนทันโยเตียววะนามังอโหนติ